ตลาดผ้าจงสถิตย์ เราไม่เคยมาโกดัง ที่มันมีทางเข้าแบบนี้
อ๋อ นั่นน่ะสิ
ต้องแลกบัตรด้วยใช่ปะไม่ได้แลกนี่แต่มีให้ปั๊มเนี่ยใช่ปะ
อืม อันนี้คือมันเป็นนิคมเหรอ
เออ ไม่เคยมาอย่างนี้ไง
พาลูกหนีพ่อเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรสาคร เรา อยู่ตรงไหนไม่รู้ ขับตามแผนที่ของ Google นะ เป็นตลาดผ้าจงสถิต ข้างเขามีจัดลดราคาถึงวันที่ 30 ธันวานี้นะ เป็นผ้าห่ม เห็นเขาบอกว่าอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูกัน แต่ด้านหน้าตรงนี้เขามีนี่เสื้อผ้า 40 บาททุกตัว นี่ เป็นแบบนี้ นี่ นี่มีแบบนี้ด้วย นี่เราก็มีของเด็กก็มี ของเด็กไหม ไม่ใช่ของผู้ใหญ่ <laughs> นี่เป็นแบบนี้ มีเป็นแบบครบชุดด้วยเสื้อกระโปรง หรือเปล่าหรือแค่เสื้ออย่างเดียว โอ้ยฉัน เสื้ออย่างเดียว ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรสาคร เรามาที่ตลาดผ้าจงสถิต เขามีเปิดลดราคาให้ดู นี่ ขับเข้ามา ตามแผนที่ Google นะ อันนี้เป็นมีทั้งผ้าห่มที่เห็นมีผ้าห่ม แล้วก็อันนี้เป็นชุดคลุมอาบน้ำ 155 ผ้านิ่มผ้าหนามาก นี่สีขาว อ๋อ มีขนาดบอกนี่ไง XL อันนี้ไซส์ M 155 เองอ่ะ นี่ดีอ่ะ อันนี้เป็นผ้าห่มอัลปาก้า 150 บาท 60 คูณ 80 อัลปาก้าคือขนอัลปาก้าเหรอ หรือว่าเลียนแบบ นี่ น่าจะขนาดใหญ่อยู่ อันนี้เป็นนี่ เบาะรองนั่ง ราคา 55 บาท อันนี้ผืนละ 125 ผ้าห่มแบบประกบ นี่นิ่ม นิ่ม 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 นี่เดี๋ยวพาไปดูซอยที่เป็นผ้าห่ม เผื่อใครจะไปทำบุญ ถวายพระก็มีอันนี้105 บาท อันเนี้ย ผ้านิ่มเชียว มี3สี4สี 105 บาทเอง อ๋อเนี่ยมีราคา ถ้าราคาปลีก105ถ้าราคาส่ง อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยกล่อง นี่เดียว ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่ไง 9 ถึง 3 9 ถึง 3 คืออะไร ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> อันนี้น่าจะเป็นอะไร อ๋อ นี่ หมอนผ้าห่มอัลปาก้า 120 บาท นี่ไงถ้าโอ้โหซื้อ100 ผืนไม่ไหว เดี๋ยวผืนละ100เหมาะแก่การคนที่ซื้อไปขาย น่ารักเชียว เอ้ย น่ารักเชียว อันนี้150 บาท อันนี้ตุ๊กตาแมวนำโชค อ๋อ อันนี้ตุ๊กตาอย่างเดียว ไม่ใช่หมอนผ้าห่ม เป็นผ้าห่มได้ไหมอะแกะแล้วมีอะไรเปล่า ไม่มี เป็นหมอนอย่างเดียว มี1 2 3 4 มี5ลาย5แบบ อันนั้น 120 นี่150 ตุ๊กตาอย่างเดียว อันนี้อะไร หมอนหมูเด้ง หมูเด้งต้องมา 120 นี่มีแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูซอยนี้กัน อันนี้กระเป๋าผ้า อุ้ย เฮ้ย 35 บาท นิ่มมาก มัดละ300 บาท ต้อง10 ใบขึ้นไป อุ้ย นิ่มเชียว มี3สี เฮ้ย นิ่มมากมาก ผ้าห่มขนแกะ180 บาท ซื้อขั้นต่ำ60 ผืน ถ้าเราซื้อแบบขาลายได้ไหม นี่มาดูซอยนี้เขาจัดนี่ที่บอก นี่ เตรียมพร้อมจัดไว้ให้แล้ว ผ้าห่มถวายพระสงฆ์ เนื้อเป็นแบบผ้าขนหนู ผูกไว้เรียบร้อย 155 บาท อันนี้คือราคาขายเป็นผืนละ แต่ถ้าอยากซื้อแบบ ยกโหลยกแพ็คยกอะไร นี่อันนี้ มีกระดุมด้วย อันนี้160 บาท อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็ผ้าห่มถวายพระสงฆ์160 บาท สีขาว ก็ไม่เชิงขาวอ่ะ ออก นวลๆ นี่ก็ผ้าห่ม75 บาท ผ้าอันเนี้ยน่าจะ คล้ายๆผ้าเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นตรงนั้น เยอะๆนั่นนะ มีทั้งสีพื้น แล้วก็สีสวยๆก็มี <laughs> ผ้าห่มหิมาลัย นี่ไง50 คูณ 80 65 บาท ผ้าห่ม คลุมไหล่พระสงฆ์ ผืนละ100คืออันไหนอันนี้เหรอ หรืออันนี้ ได้แล้วของไปจับฉลาก น่ารักทั้งนั้นเลย
อืม
<laughs>
ให้น้องไอเหรอ
ซื้อกันไว้ก่อน ผ้านิ่มมาก มีหมอนมีตุ๊กตาเราซื้อได้ไหมอ่ะ ถุงผ้า30 บาทหรือไงเนี่ยแหละหรือ 50
ผมได้ผล
<laughs> นี่ไงผ้าห่มพร้อม ทำบุญ เผื่อใคร สิ้นปีนี้ จะ อยู่ตรงสมุทรสาครนะขับรถเข้ามา ค่ะแนะนำให้ขับตาม มันมาไม่ยากหรอกขับตามนั่นได้เลย ให้ค้นหาคำว่าตลาดผ้าจงสถิต สมุทรสาคร นี่คืออะไรคะ แล้วก็จะเจอเลย ชุดผ้าห่ม ชุดห่มบุญ อันนั้นผ้าห่มกันหนาว อันนี้ห่มบุญเหรอ อ๋อ อันนี้ <laughs> อันนี้คือชุดกันหนาวนี่
ไอ้ที่เป็นหมวกไข่น่ารักดี
เออ
ผ้าห่มอ๋อ
ก็ถึงบอกไง
ทั้งตัว
ซื้อผืนเดียวก็ได้
เดี๋ยวปานกับไอก็นั่น
ก็ เราเดาไม่ออกอะว่าเขาชอบลายไหนกันนะเนี่ย ที่บอกนี่ไงผืนเล็กๆเนี่ย80 บาท 80 บาท น่ารักทั้งนั้นเลย ดูสิ มา นี่อีกซอยหนึ่ง ยาวไปโน่น เป็นผ้าห่มนะ ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัว แต่เมื่อกี้มีถุงผ้า มีตุ๊กตา เนี่ย เขาซื้อกันแล้ว นิ่มมาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่อีกห้องหนึ่ง อันนั้นคือห้องที่เราเลือกเมื่อกี้ เขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องสินค้าตัวอย่าง นี่ เขาไม่ให้แกะสินค้านะ สนใจสอบถามได้ เมื่อกี้นี่ไงพวก มันจะแบ่งนะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าคลุมหัวนะ มันคือเหมือนกับเป็นปลอกใส่ผ้าห่มเฉยๆนี่ เป็นหมอนก็ได้ แต่ถ้าถอดเอาผ้าห่มออกมา มันก็จะเป็นผ้าห่ม นี่ เสียดาย อันนี้มันไม่ใช่หมวกคลุม มันเป็นแค่ปลอก นี่สินค้าตัวอย่าง มีให้ดู นี่ เขาจัดไว้ให้แล้ว เผื่อใครซื้อเป็นของขวัญ ซื้อไปให้คนอื่น ซื้อใช้เอง ซื้อจับฉลาก ฮิอันนี้น่ารักดี นี่ ไปและ อันนี้ผ้าห่มลายสก๊อตผูกโบ นี่อันนี้ผ้าห่มเมื่อกี้ที่เยอะๆ ไปละค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดรับชม เรามากันที่ตลาดผ้าจงสถิต ตรงสมุทรสาคร ขับตาม แผนที่ Google ได้เลยนะ นี่เบาะรอง นอนเด็กทารกก็มี ไปละค่ะ สวัสดี